ปฏิจจสมุปบาทกับการวิเคราะห์สาเหตุของปัญหา ปัญหามีที่มาอย่างไร เพราะซัพพลายเออร์ส่งของช้า ไม่ใช่ เพราะแบบก่อสร้างเปลี่ยนบ่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องมาวิเคราะห์ให้ลึกซึ้งกว่านี้ ทำไมปัญหาถึงเกิด ถ้าเราเข้าใจเหตุและปัจจัยของปัญหา เราจะแก้ไขได้ตรงจุด พระพุทธเจ้าให้หลักคิดที่ใช้ได้จริงนั่นคือปฏิจจสมุปบาท หรือหลักแห่งเหตุปัจจัย ปฏิจจสมุปบาทคืออะไร เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี ทุกอย่างเชื่อมโยงกันเป็นเหตุเป็นผล ปัญหาที่เห็นเท่ากับเกิดจากหลายสาเหตุที่เกี่ยวข้องกัน ถ้าเราไม่วิเคราะห์ให้ดี แก้ผิดจุด ปัญหาก็จะวนกลับมาอีก วิธีใช้ปฏิจจสมุปบาทกับการวิเคราะห์ปัญหา หนึ่ง ไม่หยุดที่อาการแต่ต้องหาสาเหตุแท้จริง โครงการล่าช้าจริงๆ เป็นเพราะซัพพลายเออร์ช้า หรือเพราะเราสั่งของช้า ทีมงานทำงานผิดพลาด เป็นเพราะพวกเขาไม่เก่ง หรือเพราะไม่มีการ training สอง ใช้วิธีถอยหลังไปหาสาเหตุ Root Cause Analysis ทำไมโครงการ budget บานปลาย เพราะต้องทำการ rework เยอะ เพราะออกแบบผิดแต่แรก เพราะตอนเริ่มโครงการไม่ได้ศึกษาให้รอบคอบ สรุปปัญหาไม่ได้อยู่ที่ทีมงาน แต่เป็นเพราะการวางแผนต้นโครงการไม่ดี สาม วิเคราะห์ด้วยเหตุปัจจัย Cause and Effect ไม่ใช่เพราะโชคร้าย ทุกปัญหามีที่มา ดูองค์ประกอบทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง เข้าใจว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะสิ่งนั้นแล้วแก้ที่ต้นเหตุ ตัวอย่างการใช้งานจริง กรณีศึกษาที่ หนึ่ง ปัญหาความปลอดภัยในไซต์งาน คนงานประสบอุบัติเหตุ เพราะไม่มี พี พี อี ไหม หรือเพราะไม่มีการตรวจสอบหน้างาน ถ้า พี เอ็ม เข้าใจหลักเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีจะป้องกันได้ตั้งแต่ต้น กรณีศึกษาที่ สอง ลูกค้าไม่พอใจคุณภาพงาน ลูกค้า complain เพราะคุณภาพไม่ดี คุณภาพไม่ดี เพราะ คิว ซี ตรวจไม่ละเอียด คิว ซี ตรวจไม่ละเอียด เพราะเวลาไม่พอ เวลาไม่พอ เพราะ schedule tight เกินไปตั้งแต่แรก สรุปต้องแก้ไขที่การวางแผนตั้งแต่ต้นไม่ใช่โทษ คิว ซี สรุปแล้วนะครับ ทุกปัญหามีที่มา ถ้าเข้าใจปฏิจจสมุปบาท เราจะไม่แก้ปัญหาผิดจุด
อยากสอบผ่าน พี เอ็ม พี และก้าวสู่มาตรฐานระดับโลก สมัครเรียนกับ PMI Academy Pro ได้แล้ววันนี้